คุณจะทำเป็นกลุ่มแฟชั่นหรือแต่งบ้าน
อืม
พอแต่งบ้านก็เลยอย่างนี้ฮะ ห้องครัวไหมห้องกินข้าวไหมห้องรับแขกไหมหรือว่าห้องนอนผ้าจะ support ไม่ว่าผ้าปูโต๊ะผ้ารองจานผ้ารองแก้วผ้าเช็ดปากผ้าเช็ดมือ
อ่า ให้ครบเครื่องเลยอ่า
ให้ครบเลยแล้วทำเป็นลายของเขา
utensil เลยให้ครบเลย
อันนี้คือสิ่งที่เป็นห้องกินข้าวแล้วในครัวมีผ้ากันเปื้อน
ใช่ ใช่ อืม
มีผ้าเช็ดมือผ้าเช็ดเท้าผ้าเช็ดอะไรมาให้หมด
ใช่อ่า
ผ้าม่านมาให้หมดแล้วก็ห้องรับแขกทีนี้เป็นหมอนแหละ
อ่า
เป็นหมอนเป็นที่นั่งเป็นฟูกเป็นทัชชั่นเป็นทุกอย่างที่ใช้ผ้าอยู่ในห้องรับแขกนี่ห้องเขาจึง get แหละทีนี้เขา get แล้วเขาทักท้วงกันวันนี้เขารบเร้ากันเรื่องของยี่ห้อเพื่อสุดท้ายว่ายี่ห้อ
อืม
ห้วยหาดหลากหลาย
ห้วยหาดหลากลาย
อ่า
อันนี้คือเป็นยี่ห้อของเขาแล้วเขาบอกว่าจะทำยังไงให้ฉันจำได้ว่าเป็นยี่ห้อให้ลูกค้า
<laughs> ใช่ อืม
หรือว่าคนที่มาเขาจำพี่ว่าชื่ออะไรเขาบอกสุดท้ายเนี่ยเขาตั้งชื่อมาสองอันนี้เขาไม่เอาเขาเอาห้วยหาดหลากลายเขาจะได้จำว่านี่บ้านฉัน
อ่า ไปหาดหลากหลาย อ่าเป็นแบรนด์ของชุมชนเลย
ทีนี้ในชุมชนเรามีอะไร
อืม
ชุมชนเรามีช่างแล้วก็วัสดุแล้วก็วิชา
อืม
แล้วไอ้วัสดุอยู่ไหน
ก็อยู่ในแหล่งธรรมชาติใช่
อยู่ในป่าอยู่ในหลังบ้านอยู่หลังบ้านของเรา
ใช่
แล้วก็ผลิตวัสดุเองตอนนี้ผมกำลังปลุกให้เขาเนี่ยกลับไปทำผ้าของตัวเองเป็นทำเส้นใยโดยปลูก
อืม อ่า
ฝ้ายของเขา
ใช่
แล้วย้อมของเขาที่เป็นสีธรรมชาติ
ครับ
แล้วก็เอาสีธรรมชาติเหล่านั้นมาทอของเขาเองโดยเป็นสีของเขาดั้งเดิมของเขากลับไปใหม่
อืม โอ้โห
ไอ้ความคร่ำครึเนี่ยมันส่วนที่เขาอยากจะเห็นนักท่องเที่ยวอยากจะเห็นแล้วตอนนี้ต่อมาก็คือเรื่องจักสานจักสานก็จะมีพวก
ใช่
ของแต่งบ้าน
ครับ
เฟอร์นิเจอร์
อืม
ของแต่งอาคารแล้วก็เป็นอาคารสถาปัตย์
อืม อืม
อันนี้ก็คือส่วนที่เราสามารถที่จะสร้างคลัสเตอร์ให้เกิดเป็นช่างในชุมชน
โอ้ใช่
และเกิดเป็นวิชาในชุมชนได้
ใช่ เพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้อย่างสมมติว่าจะทำเป็นศาลา
ได้หมด
ศาลานั่ง
จุดศูนย์รวม
นั่ง ใช่ไหมฮะนั่งดื่มตอนเย็นอย่างเงี้ย
ของ ได้อันนี้ได้เลย
ก็ให้เขาดีไซน์เลย โอ้โห
ผมคิดว่าตอนนี้เราต้องทำข้อมูลพื้นฐานก่อนพอเรามารวบรวมข้อมูลพื้นฐานแล้วก็จะมีความคิดเห็นที่เราจะได้แตกประเด็นออกไปว่า
ใช่
คนที่มาจอดเขาจะต้องใช้เส้นทางตรงไหนแล้วเข้ามาเพื่ออะไร ทุก
ตรงนี้มันเลยเรื่องของตัว
Product นะ
หัตถศิลป์ไปแล้วแต่มันเป็นความภูมิใจของชุมชนเลยนะ
ถู กครับผมจะ
โอ้โหนี่ สุดยอดเลย
สุดท้ายคุณหมอ
ครับ
มันเป็นเรื่องของความสุข
อืม อืม อืม
สุดท้ายมันคือเรื่องของความสุขของชาวบ้านแล้วเขาจะกลับมาที่บ้านเขาสร้างแบบสร้างงานในชุมชนแล้วเขาจะมีคนเป็นการตลาดผมแบ่งขั้นตอนแล้ว
ครับ ใช่ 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 โอ้โห
มีการตลาดมีบัญชีมีเรื่องของขั้นตอนการทำงานมีคนขึ้นโครงสร้างมีคนเตรียมวัตถุดิบเข้ามา
ครับ อืม
วัตถุดิบมี4ประเภทวัตถุดิบของอาหารวัตถุดิบของหัตถกรรมวัตถุดิบของ
อืม ครับ
สมุนไพร
ใช่
วัตถุดิบของเครื่องก่อสร้าง
อ่า
มันจะมีรายได้ประจำวันได้
อ๋อ
มีผักขายไปเก็บผักเสร็จมาเย็บผ้า
ใช่ อืม
มีเรื่องของการทำโครงสร้างทำโครงสร้างเสร็จมาทำจักสาน
นี่เฉพาะเรื่อง Product แต่ยังมี service อีกนะพาเดินป่าอีกใช่ไหมครับชวนทำกับข้าวแบบฝีมือบ้านๆเลย
มี service ถูกครับ เราจะเกิดกัน มันจะตอบคำถามว่าทำไมต้องจอดที่นี่
อาจารย์ครับคือตอนที่คุยกับอาจารย์ติ๋งเนี่ยผมเสนอว่าตอนตัดนิทรรศการเนี่ยให้ไปจัดที่ผ้าน่านบุรีเลย คือจักสานผ้าเครื่องเงินกับกาแฟผมจะให้ไปอยู่ในฮอลล์สักขนาดนี้เลยครับ
ได้ครับ ได้ครับ
แล้วก็เราจะไม่ใช้วิธีเชิญหน่วยราชการแต่เราจะทำเป็น QR code ให้คนที่สนใจอาจจะเป็นผู้ประกอบการก็ได้มาดู นี่ไอเดียผมนะ
ทำวิดีโอ
ครับ
ภาพเคลื่อนไหว
ครับ
แล้วเอาหัวใจของ
แต่ละเรื่อง
แต่ละเรื่อง
อืม
อย่างเนี้ยเราจะต้องถ่ายผมพูดอาจารย์ติ่งนะ
อืม
เราจะถ่ายภาพด้วยวิดีโอตัดต่อให้เป็นเรื่องของความสุขมีคนยิ้มแย้มแจ่มใสมีเด็กไปโรงเรียนมีการทำเกษตรไปเก็บผักด้วยความสุขแล้วก็มีอากาศที่ดีเห็นอากาศที่ดีเห็นพืชที่ดีเห็นพืชที่แบบสมบูรณ์มีน้ำลำธารไหลผ่านมีอากาศอุณหภูมิเขาบอกว่าอุณหภูมิเขาอยู่ที่8และ32
เออ อืม อาจารย์กรกฎอันนี้เท่ากับขายแรงบันดาลใจอยู่นะฮะ
ที่นี่เป็นพื้นที่
ระดับโลก <laughs> ขายแรงบันดาลใจเลย
ผมว่าเนี่ยคือผมต้องมาอีกอะ
ใช่ครับ
เพราะว่าตรงพื้นที่ตรงนี้มันรู้สึกว่าผมไปถึงนะพี่ก้อยทำโต๊ะอย่างสวยงาม
ใช่ ใช่
แล้วผมก็ถ่ายภาพพี่เขาทำกับข้าวแล้วพี่เขาบรรยายเรื่องของกับอาหารของเขา
อืม ใช่ ใช่
แล้วแดดมันส่องตอน4 โมงเย็นโอ้โหคุณหมอมันสวยมาก
โอ้โห ใช่ใช่
แล้วพี่เขาหน้าอิ่มพี่อายุเท่าไหร่เนี่ย
ใช่ ใช่
พี่แก่เกินวัยแล้วพี่เขาเขียนอยู่ใน Facebook ว่าความรักอ่ะไอ้นี่คือแบบโอ้โหเฮ้ย
เออ ใช่ครับ ใช่
แม่งซึ้งว่ะ
แล้วก็
คุณหมอสุดยอดครับขออนุญาตนะครับ
ผู้นำหมู่บ้านหลาย <laughs> ผู้นำหมู่บ้านหลายรุ่นนี่เขาแตะมือกันจริงฮะแล้วผมเห็นเลยว่าโอ้โหแบบเห็นแล้วเขาก็ขนลุกเลยนะ
เขามีกำลังใจ
ใช่
เขามีกำลังใจ
เพราะฉะนั้นแบรนด์ห้วยหาดหลากหลายเราต้องทำตรงนี้เลย
เขามีอธิบายได้หมดเขามีทั้งภูเขาของเขาเขามีต้นไม้ของเขาเขามีลำธารของเขาเขามีเส้นสายลำธารเขามีความภูมิใจในหัตถกรรมของเขา
อืม อืม อย่างถ้าอาจารย์กรกฎไปเห็นโลกกว้างมาแล้วเข้าข่ายระดับโลกไหม
เข้าข่ายระดับโลก world class
ความใสซื่อคือปราศจากการเสแสร้งจริงนะ
ไม่มีเลยเขาบริสุทธิ์ใจมาก
อืม
เราสัมผัสได้
เออนั่นนะความสุขที่ออกมาได้นะ
ตอนนี้เราต้องเตรียมก็คือในช่วงเทอมนี้ผมคิดว่าเราต้องเตรียมจัดบ้านให้สวยงามอุณหภูมิแค่นี้เราปลูกดอกไม้สวยๆได้
ใช่ อืม เออ
ขอให้ความขยัน
ให้ ใช่
ขยัน
ก็เรียกว่ารถทุกคันก่อนไปสปันมาแวะที่นี่
แล้วเราจะเปิดตัวในช่วงเวลาของฤดูหนาวของปีนี้
เออโอ้โห อย่างนี้ขาดกาแฟอีกสักนิดนึงนะเดี๋ยวเราไปเติมให้
ได้ ได้ มีกาแฟที่นี่เดี๋ยวต่อไปต้องมี
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะทำไอ้หญ้าสามเหลี่ยมขายเป็นสวนหญ้าสามเหลี่ยมแล้วเราจะตัดขายเพราะหญ้าสามเหลี่ยมแพงกว่าข้าว
<laughs> โอ้โหนี่น่าทึ่งครับน่าทึ่งทำเป็นแปลงวัตถุดิบเลยโอ้ครับ
เราจะปลูกเอาธรรมชาติที่มาจากธรรมชาติในป่าจริงๆที่มันขึ้นไม่ได้แล้วมันขึ้นที่นี่
อืม อืม
พอขึ้นที่นี่เนี่ยไอ้นี่มันโลละ400เราจะมีเกษตรที่สามารถทำวัตถุดิบส่งให้กับทีมบ้านท่อง อะไรปัวชัย
อ่าใช่ใช่ใช่เป็น network ของวัตถุดิบใช่
บ้านจ้ามเขาไม่มีแต่เขาจะมาซื้อ แล้วเราก็ทำของเรา
ใช่ใช่
แล้วเราก็ขายเขา
อย่างนี้ก็ต้องมีแบรนด์ปัวชัยอีกสิ
แบรนด์ผู้ใช้ก็เรื่องของเขาแต่เราเป็นซับ
ใช่ฮะแต่ในอนาคตผมมองว่าที่นี่จะเป็นที่เรียนรู้เรื่องธุรกิจของชุมชนโดยฐานของตัวเองนะอ๋ออันนี้วิทยาลัยชุมชนนี่เหมาะครับท่านอาจารย์ครับผมต้องขออนุญาตท่านอาจารย์เอาเรื่องนี้ไปวางไว้ใน
เป๊ะเลยครับ
YouTube นะครับ
ได้ครับเอาเลยครับได้เลยครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ